พี่น้องชาวราศีสิงห์ครับในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่นะครับมีเส้นทางของโชคลาภ มีโอกาสที่จะพลิกชีวิตได้อย่างไม่น่าเชื่อทรัพย์สินรายได้ จะมีความมั่นคงขึ้นแม้ว่านะครับท่านจะมีเรื่องราววุ่นวุ่นเรื่องราวที่ไม่ดีมีเหตุการณ์อะไรหลายๆอย่างเข้ามาเป็นช่วงเวลาที่จะต้อง หนักแน่นมั่นคงเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีสิงห์ครับคลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดวงคนราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นการบอกเล่าสู่กันฟังในเรื่องของดวงแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะพี่น้องชาวราศีสิงห์ที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่า ชาวราศีสิงห์นะครับคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคม จนถึงวันที่ สิบหก กันยายนนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีสิงห์ จะมาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าดวงคนราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรในเรื่องของงานเงินความรักอุปสรรคและการแก้ไขมาดูกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งนั่นคือเรื่องของ การงานนะครับเส้นทางการงานคนราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรการดำเนินชีวิตจะมีอะไรบ้างมาดูกันครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับนั่นคือสิบดาบ สิบดาบคือปัญหานะครับปัญหา ที่เชื่อมโยงมาถึงเรื่องการงานนะครับนั่นหมายถึงอุปสรรคหมายถึงความยุ่งยากหมายถึงเหตุการณ์สถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีไม่ค่อยปกตินะครับและบางคนนะครับอาจจะเจอปัญหาสุขภาพด้วยนอกจากความยุ่งยากในเรื่องของการงานและยังมีปัญหาสุขภาพด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการดูแลการฟื้นฟูการรักษาตัวเองและก็ต้องระมัดระวังในการดำเนินชีวิตด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็นเจ็ดเหรียญเรื่องของการจัดการการบริหารการลงทุน ทำธุรกิจ การค้าขาย ที่มีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง ต้องระวังนะครับคือวางแผนดีๆเรายังไม่บอกว่าจะเป็นอะไรปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นคือเรื่องของความระมัดระวังจะจัดการอะไรจะใช้จ่ายอย่างไรจะลงทุนอย่างไรอย่า ทำด้วยความประมาทนะครับเพราะว่านั้นแนวทางดวงของท่านคือจะทำอะไรในเรื่องของการทำงานการลงทุนต่างๆที่เป็นมีเงินเป็นส่วนของการลงทุน ท่านจะต้องรอบคอบระมัดระวังนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามเป็นห้าเหรียญนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับอาจจะมีเหตุจำเป็นในการใช้จ่ายเงินจำนวนมากๆในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับนั่นคือวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตของท่านนะครับ ต่อมานะครับมาดูเรื่องที่สอง นั่นคือเรื่องของการเงินนะครับเส้นทางการเงินจะเป็นอย่างไรนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือเจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยคือปัญหาทางด้านความคิด อาจจะมีความกังวล มีอะไรที่เข้ามากระทบแล้ว จิตตกหวั่นไหวไม่สบายใจและก็คิดวนเวียนไปมานะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะครับอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่ท่านจะต้องหนักแน่นนะครับจะแก้ไขจะใช้จ่ายอะไรต้องวางแผนจัดการดีๆนะครับเพื่อป้องกันปัญหาทางด้านสภาพจิตใจด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็นสิบ ถ้วยนะครับสิบถ้วยคือโอกาส ที่พูดมาก่อนหน้านี้นะครับท่านจะมีโอกาสไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักมักจะเจอปัญหามาตลอด แต่ว่าโอกาสของท่านก็จะเริ่มดีขึ้น จากปัญหา โดยเฉพาะปัญหาของการเงินนะครับก็จะเริ่มคลี่คลายเปลี่ยนแปลงนะครับคนที่รอเงิน มีโอกาสได้เงินนะครับมีโอกาสที่จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาถ้ามองไปถึงเรื่องของการทำงานก็จะประสบผลสำเร็จมากขึ้นแก้ไขปัญหาของการงานได้และก็รายได้เริ่มดีขึ้นนะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดี และรายได้การเงินส่วนอื่นๆก็จะตามมานะครับมีความรู้สึกดีขึ้นพออกพอใจกับสิ่งที่เติมเต็มเข้ามานะครับก็จะเป็นบรรยากาศใหม่ๆที่สดใสขึ้นนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของการเงินนะครับเป็น Wheel of Fortune เป็นกงล้อของโชคลาภ มีเหตุการณ์ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงพลิกชีวิตของชาวราศีสิงห์ค่อนข้างจะมากเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะเรื่องของรายได้การเงินโชคลาภทรัพย์สิน การเงินก้อนใหญ่ๆนะครับนั่นคือการเปลี่ยนแปลงพลิกชีวิตของท่าน ดีมากในช่วงเดือน พฤษภาคมนี้นะครับ ต่อมามาดูเรื่องที่สาม นั่นคือ เรื่องของความรักนะครับเส้นทางความรักจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนะครับเป็นเก้าดาบ เก้าดาบก็ยังเป็นปัญหา เรื่องของความไม่เข้าใจเรื่องของความวิตกกังวลเรื่องของความเครียด เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวและความรักเหตุการณ์บางอย่างอาจจะมาจากภายนอก มาจากคนอื่นที่เข้ามาทำให้เกิดความวุ่นวายทำให้เกิดปัญหาหรือไม่ก็อาจจะเป็นสถานการณ์รอบๆตัว แต่ส่งผลกระทบต่อภายในครอบครัว ส่งผลกระทบต่อความรักการไปมาหาสู่กันไม่สะดวกสบายการติดต่อหากันก็ผิดพลาดเกิดความล้มเหลวเหล่านี้เป็นต้นนะครับและบางคนยังมีปัญหา เกี่ยวกับสุขภาพมาเป็นอุปสรรคเกี่ยวกับความรักด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ท่านจะต้องเข้าใจแล้วก็เรียนรู้ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สองเป็นราชินีพระจันทร์นี่ก็เป็นเรื่องของอารมณ์ ความรักนะครับยังไม่ค่อยลงตัวบางทีอาจจะมี ความผิดพลาด ความสื่อสารไม่ตรงกัน หรือไม่ก็อาจจะมีการปกปิดข้อมูลมีความรักที่ซ่อนเร้น มีข้อมูลไม่ชัดเจนหรือไม่เกิดความผิดพลาดในการสื่อสาร รวมทั้งอาจจะมีใครบางคนเข้ามาแทรกในเรื่องของความรักด้วย ทำให้เกิดสถานการณ์ความรักไม่มีความมั่นคงมีความเครียดมีความทุกข์ตามมาและโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาวราศีสิงห์นะครับอาจจะมีกรณีความรักที่มันผิดพลาดมากเป็นพิเศษด้วย ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่สามเป็นสองเหรียญเรื่องของการจัดสรรการบริหารการเงินก็ยังเข้ามา อยู่ในเรื่องของความรักด้วยนะครับอาจจะต้องวางแผนจัดการดีๆสำหรับคนที่กำลังประคับประคองทั้งความรักและยังต้องประคับประคองเรื่องของรายจ่ายการเงินด้วยนะครับ ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องอุปสรรค เรื่องแนวทางการแก้ไขเรื่องปัญหาและทางออกของคนที่เกิดในราศีสิงห์นะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งนั่นคือเด็กถือดาบนะครับนี่ก็คือปัญหาอีกประการหนึ่งด้วย ลูกหลานบริวารคนที่ท่านต้องรับผิดชอบมี ความเดือดร้อนมีเหตุจำเป็นต้องให้ช่วยเหลือเร่งด่วนเป็นพิเศษไม่ว่าจะในรูปแบบกรณีอย่างไรก็ตามนะครับนี่คือเรื่องที่ท่านจะต้องรับผิดชอบต้องทำด้วย และในอีกด้านหนึ่งนะครับนั่นคือเป้าหมายของท่าน ถ้าหนักแน่นมั่นคง และก็พุ่งไปสู่เป้าหมายนั้นด้วยความ ตั้งใจเป็นพิเศษ ท่านก็มีโอกาสจะ ก้าวไปถึงจุดนั้นได้นะครับการดำเนินชีวิตการแก้ไขปัญหาหรือไม่ก็เป้าหมายของการทำงานนะครับอาจจะเหนื่อยแต่ว่าท่านจะผ่านอุปสรรคได้นะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองในเรื่องของอุปสรรคแนวทางการแก้ไขปัญหาเป็นห้าไม้เท้า เรื่องที่ควรระวังอีกประการนั่นคือเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทนะครับซึ่งก็อาจจะมีปัญหาได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องหนักแน่นมั่นคงนะครับไม่ว่าจะในบรรดาลูกน้องบริวารลูกหลานของท่านเกิดความขัดแย้งไม่เข้าใจซึ่งกันและกันก็ต้องเร่งรีบช่วยเหลือแก้ไขนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับในเรื่องของแนวทางชีวิตนะครับเป็น The World นะครับนี่คือโอกาสดีเยี่ยม ในการที่ชาวราศีสิงห์นะครับจะผ่านอุปสรรคและก็ก้าวไปสู่จุดใหม่ๆที่ดีขึ้นกว่าเดิมการงานก็จะดีขึ้นหลังจากเจอปัญหายุ่งยากหลายๆอย่างแก้ไขแล้วก็จะผ่านอุปสรรคได้จะเป็น ชีวิตเหมือนฟ้าหลังฝน คือมันผ่านมรสุมผ่านความเลวร้ายผ่านอุปสรรคต่างๆแล้วทีนี้ก็จะเริ่มมีความสดใสขึ้น ชีวิตของท่านก็จะดีขึ้นงานก็จะโดดเด่นขึ้นมาแก้ไขปัญหาของการงานได้ได้งานใหม่หรือไม่ก็เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตก้าวไปสู่ความสำเร็จมั่นคงได้การเงินก็จะดีตามมาได้รับเงินจำนวนมากๆแบบพลิกชีวิตพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้นะครับรวมทั้งการดำเนินชีวิตด้านอื่นก็จะเปลี่ยนแปลงแล้วจะดีขึ้นจะเกิดความมั่นคงความสมบูรณ์ต่อไปนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่พยากรณ์ใบที่สิบสามสำหรับการให้คำ พยากรณ์เพิ่มเติม ของพี่น้องที่เกิดในราศีสิงห์นะครับเป็นราชินีดาบนะครับสุภาพสตรีชาวราศีสิงห์นะครับต้องหนักแน่นต้องมั่นคงนะครับต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าท่านจะผ่านปัญหาได้ผ่านอุปสรรคได้เช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะตัดสินใจอะไรขอให้ใช้เหตุผลเพราะว่านั่นคือ สิ่งที่จะอยู่กับท่าน ทางเลือกที่ท่านเลือกนะครับนั่นหมายความว่าท่านจะต้องเลือกแล้วก็มีเหตุมีผลด้วยนะครับ สรุปดวงคนราศีสิงห์ในเดือน พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเส้นทางการงานของท่านอาจจะเริ่มต้นด้วยปัญหานะครับ การลงทุนการค้าขายการเจรจาธุรกิจต่างๆประสบความยุ่งยากมีอุปสรรคตรงนั้นตรงนี้มีเรื่องปวดหัวมีเรื่องชวนให้เครียดหรือไม่ก็เหมือนกับว่ามีบรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับจะทำอะไรก็เจออุปสรรคได้หลายเรื่องนะครับรวมทั้งการดำเนินชีวิตของท่านก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเข้ามาด้วยนะครับอันนี้ก็เริ่มต้นด้วยคำว่าปัญหาในเรื่องของการงานเชื่อมโยงมาถึงการเงินด้วยนะครับการเงินของท่านก็จะเกิดปัญหาตามมาเพราะว่าการทำงานไม่สะดวกหรือว่าอะไรต่างๆมันมันเจอทางตัน แต่ว่าโอกาสของท่านคือการที่ท่านจะสามารถพลิกเปลี่ยนชะตาชีวิตได้ จะมีความสำเร็จที่ดีตามมาผ่านอุปสรรคได้และการงานและการเงินของท่านก็จะเริ่มต้นดีขึ้นนะครับมีงานมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแก้ไขกับปัญหาต่างๆได้ดีขึ้นและที่สำคัญนะครับท่านมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่โชคลาภก้อนใหญ่เปลี่ยนแปลงพลิกชีวิตได้อาจจะมาจากการงานก็ได้หรือมาอาจจะมาจากโชคลาภด้านอื่นก็ได้นะครับแต่ว่านั่นคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านที่จะส่งให้ท่านเกิดความมั่นคงทั้งเรื่องของงานและเงินรับทรัพย์จำนวนมากๆเข้ามาด้วย ส่วนเรื่องอุปสรรคยังมีเกี่ยวกับความรักอีกด้วยนะครับอาจจะมีความเครียดมีเหตุการณ์สถานการณ์จากภายนอกจากคนบางคนเข้ามาแทรกแซงความรักหรือไม่ก็นำเรื่องที่ไม่ดีเข้ามาก็จะส่งผลต่อความยุ่งยากเกิดความล้มเหลวในความรักหรือไม่ก็เกิดความขัดแย้งกันด้วยก็เปลี่ยนไปได้นะครับอาจจะมีการปกปิดข้อมูลมีความลับ เหล่านี้เกิดขึ้นได้นะครับก็ต้องหนักแน่นในการที่จะ เลือกความรักหรือว่าตัดสินเกี่ยวกับความรักนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ คิดเลือกอะไรที่มันดีสำหรับท่านนะครับโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีชาวราศีสิงห์นะครับหนักแน่นเชื่อมั่นในตัวเองนะท่านก็จะค่อยๆตัดสินใจได้นะครับรวมทั้งปัญหาเกี่ยวกับลูกหลานบริวาร ยังมีนะครับต้องรีบสะสางแก้ไขลูกหลานบริวารของท่านก็อาจจะมีความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทกันด้วยเหล่านี้ก็เป็นอุปสรรคที่เกิดขึ้นมาตลอดนะครับแต่ว่าจุดเด่นก็ยังมีนะครับท่านจะพลิกชีวิตได้เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสทองได้จะเกิดความมั่นคงดีขึ้นนะครับเหมือนกับท่านผ่านมรสุมผ่านอุปสรรคได้หลายอย่างแล้วทีนี้โอกาสก็จะเป็นของท่านชีวิตไม่ได้มีด้านมืดด้านเดียวแต่ว่ามีอีกมุมหนึ่งที่มีแสงสว่างรออยู่นะครับท่านจะดีขึ้นเด่นขึ้นรุ่งเรืองขึ้นก้าวผ่านปัญหาได้การงานการเงินชีวิตก็จะดีขึ้นมีโชคใหญ่มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ เอาละครับหมอฮักก็พยากรณ์ดวงพี่น้องมา พี่น้องชาวราศีสิงห์มาครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคและแนวทางชีวิตนะครับก็บอกเล่าสู่กันฟังแบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะ แต่เป็นการพยากรณ์แบบที่เป็นแนวทาง เพื่อให้ท่านได้เลือกเอาสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะไปปรับใช้หรือไม่ก็จะได้ระวังในสิ่งที่เป็นปัญหานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆพบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับสำหรับท่านที่เจอปัญหาก็ขอให้หนักแน่นมั่นคงแก้ไขปัญหาต่างๆด้วยสติโอกาสก็จงเกิดขึ้นแก่ท่านนะครับได้รับโชคใหญ่มีชีวิตที่ดีขึ้นการงานความสำเร็จต่างๆขอให้ตามมาและสุขภาพขอให้แข็งแรงทุกท่านนะครับสวัสดีครับ